بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับกับนะซีฮะฮ์ยามเช้าของเราในวันนี้นะครับ วันนี้นะฮะเรามีประเด็นที่จะมาคุยกับพี่น้องนะครับก็คือเรื่องของ การสงสัยนะครับในเรื่องหลักการศาสนานะครับหรือว่าอาจจะลามไปถึงการสงสัยในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับทีมงานเดี๋ยวเช็คเสียงด้วยนะฮะเสียงมาไหม นะครับ มาใช่ไหม โอเคนะครับ นะฮะ เช็คสัญญาณนิดนึง สัญญาณเป็นไงฝากพี่น้องช่วยรบกวนแจ้งมาด้วยนะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะฮะในเรื่องการสงสัยในเรื่องศาสนานะฮะสงสัยในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบางทีมันจะเกิดขึ้นกับพวกเรานะครับหรือว่าแทบได้ว่า น่าจะทุกคนเลยนะฮะเกือบทุกคนเลยจะต้องมีช่วงหนึ่งนะฮะหรือว่ามีช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่ว่าความคิดของเราเนี่ยนะฮะก็จะคิดเรื่องศาสนาอันนั้นจริงไหมอันนั้นจริงไหมอันนั้นถูกไหมอันนั้นมันใช่ไหมนะครับหรือแม้กระทั่งบางทีก็ลามไปเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยนะครับเอ๊ะอัลลอฮ์ยังไงอัลลอฮ์แบบไหนนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับคราวนี้ในเรื่องตามหลักการแล้วนะครับความคิดประเภทนี้มันดีหรือมันไม่ดีหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะฮะ ในเรื่องเกี่ยวกับความคิดตรงนี้เนี่ยนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้สอนบรรดาซอฮาบะห์ไว้ นะครับมีบรรดาซอฮาบะห์มาถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยเช่นเดียวกันนะครับรายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับได้กล่าวไว้ว่า จาอานาซุนมินอัศฮาบินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะซะลูฮ์ มีคนบางคนจากสาวกของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะฮะได้มาพบท่านนบีแล้วก็มาถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอันนี้ระดับซอฮาบะห์เลยนะไม่ใช่ระดับพวกเราแล้วนะฮะ ระดับซอฮาบะห์กันเลยทีเดียวนะครับอินนานะจิดูฟิอัมฟุซินา มายะตะอาซะมุอะฮะดุนาอายะตะกัลละมะบิฮิ โอ้รอซูลุลลอฮ์นะครับแท้จริงพวกเราเนี่ยเจอว่าใน ร่างกายหรือว่าในจิตใจของเราเนี่ยนะครับมันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ว่า มันใหญ่มันดูแล้วมันน่ากลัวมากเลยมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย มันเป็นเรื่องที่แบบว่า น่ากลัวอย่างสุดๆนะครับมันดูแล้วเราจะคือตามไอ้ยะตะอาซอมุเนี่ยแปลว่ามันยิ่งใหญ่นะครับมันยิ่งใหญ่แต่ว่าเป็นการจะบอกว่ายิ่งใหญ่ก็คือยิ่งใหญ่มากถ้าหากว่าเราพูดก็คือมันกลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะในความหมายเป็นทางลบไป นะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ที่เกินกว่าที่ว่าเรานั้นจะพูดออกมาได้นะไม่กล้าพูดนะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็ถามว่าวะกอดวะจัตุมุ ท่านเจอเช่นนั้นจริงเหรอ นะฮะพวกท่านเจอในสิ่งที่ เป็นอย่างนั้นจริงเหรอนะครับก็คือคิดในเรื่องศาสนาคิดในเรื่องที่แบบว่าบางทีดูแล้วเนี่ยมันจะ ทำให้ตกศาสนาได้เลยทีเดียวนะมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับก็รู้นะอัมนะฮะซอฮาบะห์ที่มาถามเนี่ยนะครับก็พูดเหมือนกันเลยว่าใช่ครับนะครับใช่ครับเราคิดแบบนั้นนะฮะแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงนะครับก็ล่ะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าซาลิกะศอรีฮุลอีมานนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่านั่นคืออีหม่านที่ชัดแจ้งแล้วนะครับนั่นคืออีหม่านที่ชัดแจ้งแล้วนะพอฟังเลยแล้วก็จะงงแล้วคันนี้นะฮะเอ๊ะอะไรกันนะครับอยู่ๆสงสัยในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสงสัยในเรื่องศาสนากลายเป็นอีหม่านที่ชัดแจ้งได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายกันนะมาดูอีกหะดีษบทหนึ่งนะครับจากท่านอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมานะครับท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวไว้ว่าจ้ารจุลอิลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ถามว่ายารอซูลุลลอฮ์ อินนะอะฮะดะนายะจิดูฟีนัฟซิฮิ ยุอัรริดุบิชชัยโอ้รอซูลุลลอฮ์แท้จริงพวกเราคนหนึ่งเนี่ยนะฮะได้พบว่าในจิตใจของเขาเนี่ยมันมักจะมีอะไรแทรกเข้ามานะมักจะมีอะไรแทรกเข้ามานะครับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแทรกเข้ามาเนี่ยนะครับลิอัยยะกูนะฮุมามะตันอะฮับบุอิลัยฮิมินอัยยะตะกัลละมะบิฮิ ถ้าหากว่าเขาเนี่ยนะฮะได้กลายเป็นถ่านที่มันดำนะถ่านที่โดนเผาไหม้ ถ่านที่ว่ามันถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงเผาจน สลายไปนะครับสูญเสียไปเนี่ยฮับบุอิลัยฮิมันยังเป็นที่รักแก่เขามากกว่าในการที่จะพูดสิ่งนั้นออกมา หมายความว่าซอฮาบะห์มาบอกท่านรอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลุลลอฮ์ เราเจอบางสิ่งบางอย่างนี่มันอยู่มันแทรกเข้ามาเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็แทรกเข้ามานะในเรื่องที่ว่ามันยิ่งใหญ่มากในเรื่องศาสนานะฮะเรื่องอะกีดะห์ นะครับเรื่องของความเชื่อ หรือว่าอาจจะเป็นนะฮะบางทียกตัวอย่างเช่นโอ้ยสวรรค์มีจริงไหมเอ๊ะนรกมีจริงไหมนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกอย่างจริงไหมนะครับหรือว่ายังไงกันรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นนบีจริงหรือเปล่าที่มาเนี่ยเอ๊ะหรือว่ามันนู่นนี่นั่นนู่นนี่นะคือความคิดน่ะแทรกดังอยู่ในหัวตลอดนะเขาเรียกว่าความคิดที่มันดังอยู่ในหัวตลอดเนี่ยเราเนี่ยกลายเป็นถ่านเถ้าถ่านไปหรือว่าโดนเผาจนไม่เกรียมไปนะฮะยังจะดีกว่าที่เราจะพูดสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกมาโอ้แสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะฮะ มันเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับฟะกาละท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็กล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรนบีกล่าวตักบีรตั้ง3ครั้งนะฮะอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่นะครับอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับ3ครั้งเลยแล้วก็บอกอัลฮัมดุลิลลาฮิลลซีรัดดะกัยดะฮูอิลาอัลวัสวะซะนะครับมวลการสรรเสริญเป็นสิทธิแห่งอัลลอฮ์นะครับที่ว่าพระองค์นั้นได้ทรง ย้อนนะครับตอบโต้แผนการของมัน นะฮะแผนการของมันก็คือแผนการของชัยฏอนนั่นแหละนะฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบโต้ได้ทำให้แผนการของมันนะอิลาวัสวะซะให้มันกลายเป็นเพียงแค่การกระซิบกระซาบ นะครับให้มันเป็นเพียงแค่การกระซิบกระซาบก็คือว่าไม่ได้ทำให้คนคนนั้นไม่ได้ทำให้ซอฮาบะห์เป็นไปแบบนั้นจริงๆมันก็เป็นแค่สิ่งที่มันแทรกอยู่ในหัววิสวาสนะครับซึ่งวิสวาสเนี่ยนะฮะมันมักจะมีอยู่เยอะแยะอยู่เป็นตลอดเลยนะสำหรับชีวิตของเรามุสลิมของเรามีอยู่แล้วนะฮะจะต้องมีวิสวาสในเรื่องของศาสนาในเรื่องนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นมันเป็นไปหมดนะครับเพราะนั้นโดยสรุปตรงนี้หมายความว่ามนุษย์เราชีวิตของเราเนี่ยมันมักจะมีแหละฮะมีความคิดแย่ๆที่แวบมาในหัว นะคิดแล้วนะโดยเฉพาะบางทีเรามีงานนะทำงานเยอะนะทำนู่นทำนั่นทำนี่มีปัญหาเรื่องเครียดเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมเรื่องของชีวิตเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี้บางทีมันก็เลยผ่านมาในเรื่องศาสนาก็เลยเครียดมาด้วยเลย นะผ่านเข้ามาศาสนามีจริงไหมนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างสวรรค์สร้างนรกจริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ฉันโดนขนาดนี้นะฮะฉันลำบากขนาดนี้ในเรื่องเศรษฐกิจในเรื่องนู้นในเรื่องนั้นเรื่องนี้ฉันโดนเต็มไปหมดเลยเนี่ย นะครับแล้วก็ฉันตายไปอัลลอฮฺจะให้บุญฉันจริงเหรอ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยดูแลฉันจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับหรือว่าจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนกับที่เอเทียสบอกนะไม่มีอะไรสักอย่างนะโลกนี้ก็ถูกสร้างมาโดยธรรมชาติหรือเปล่านะฉันถึงทนทุกข์ทรมานอยู่ทุกวันนี้กับชีวิตของฉันที่มันเจ็บปวดอยู่ขนาดเนี้ยนะครับบางทีมันจะมีสิ่งที่มันมักจะมาแทรกในหัว แทรกอยู่ในหัวซึ่งการแทรกอยู่ในหัวตรงนี้น่ะมันไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเลวเสมอไป นะไม่ได้แปลว่าเราเป็นกาเฟรผู้ปฏิเสธศรัทธาเลยนะครับไม่ใช่แต่ในบางกรณีนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าซอรีฮุลอีมานนี่คืออีมานที่ชัดแจ้ง นะครับในบางหะดีษท่านนบีมุสลิมบอกว่า มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าได้ทำให้แผนการของชัยฏอนน่ะมันได้เป็นเพียงแค่การกระซิบกระซาบในหัวอกของเราแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะจากความหมายตรงนี้นะพี่น้องมันจะแบ่งแยกความคิดในหัวของเราเป็น2ประเภทนะพี่น้องต้องคิดให้ดีว่าสรุปแล้วในหัวของเรานะมันคิดอะไรกันแน่นะคิดอยู่ในประเภทไหนมันจะมีแค่2ประเภทแค่นั้นแหละนะฮะไม่1ก็2จากอันนี้นะครับอันแรกก็คือความคิดที่ว่ามันเกิดในหัวของเราเนี่ยนะฮะก็เหมือนกับที่เกิดขึ้นกับบรรดาซอฮาบะห์นะครับบรรดาซอฮาบะห์ที่บอกไว้ว่า เรา ไม่อยากจะพูดออกไปเนี่ยคือเรากลายเป็นเถ้าถ่านโดนเผายังจะรู้สึกว่ามันยังดีกว่าซะอีกในการที่เราจะพูดนะฮะหมายความว่าแบบเนี้ยพี่น้องไม่ได้เกิดความสงสัยจริงๆแต่เพียงแต่ว่าชัยฏอนน่ะมันแทรกเข้ามาในหัวใจของพวกเราครับคือชัยฏอนหน้าที่มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คอยวิสวาสนะครับกระซิบกระซาบทำให้เราวนอยู่อย่างเงี้ยแหละเอ้ยมันยังไงกันมันแบบไหนกันอิสลามมีจริงไหมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีจริงไหมเอ๊ะหรือว่าเราเนี่ยมาจากมนุษย์ต่างดาวอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ หรือว่าเราวิวัฒนาการมาจากลิงอย่างเงี้ยนะครับคิดไปคิดมาแต่ว่าความคิดตรงนี้นะพี่น้องครับ ตราบใดที่นะฮะมันมีสองประเภทที่ผมบอกนะฮะเป็นความคิดของการสงสัยจริงๆนะถ้าเป็นความคิดของการสงสัยจริงๆอันนี้ตกศาสนาแน่นอน นะฮะมันมีอยู่สองประเภทหนึ่งคิดเพราะสงสัยจริงๆ อันนี้เขาเรียกว่า ลักษณะของการนิฟักนะครับหรือว่าการกลับกรอกในหัวใจมีแล้ว ไม่จริงหรอกมั้งนะฮะเชื่อไปเถอะนะครับมันไม่รู้จริงไม่จริงก็เผื่อไว้แล้วกันนะเผื่อมันจริงก็ได้สวรรค์นะฮะไม่จริงก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอันนี้ความคิดแบบนี้เนี่ยทำให้ตกศาสนาได้ นั่นคือความคิดที่เรียกว่าสงสัย ความคิดที่สงสัยนะประเภทนี้ไม่ได้เด็ดขาดนะพี่น้องจะมีความสงสัยในเรื่องหลักการศาสนาสงสัยแบบสงสัยจริงๆเลยนะมันค้างในหัวใจ อัลลอฮ์มีจริงไหม สวรรค์มีจริงไหมนรกมีจริงไหมสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดเนี่ยที่ว่าศาสนาสอนมาน่ะที่โต๊ะครูเขาเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะที่ฟังบรรยายมาเนี่ยนี่ในกุรอานบอกแบบนี้ในหะดีษบอกแบบนี้ไม่น่าจะมีจริงมั้ง นะคิดอย่างนั้นถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยอันนี้ตกศาสนาแน่นอน แต่ความคิดแย่ๆอีกประเภทหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่มุสลิมเราจะเป็น นะประเภทเนี้ยนะฮะส่วนใหญ่นะมีแน่นอนเจอแน่นอนประเภทที่สอง ก็คือว่าเป็นความคิดแย่ๆในหัวซึ่งมาจากวิสวาสของชัยฏอนชัยฏอนมันจะกระซิบกระซาบตลอดแหละ โดยเฉพาะถ้าใครเป็นคนที่ชอบ ถามคำถามตัวเองนะฮะชอบวิเคราะห์วิจัยนู่นนี่นั่นจะมีคำถามมานะครับเพียงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขของมันก็คือหนึ่งความคิดที่มันไม่ดีนะครับอย่างเช่นเอ๊ะสวรรค์นรกเอ๊ะมีจริงไหมเอ๊ะสวรรค์เอ๊ะยังไงนะอัลลอฮ์สร้างมาจริงไหมพอแบบนั้นปุ๊บเนี่ยพี่น้องรู้สึกเกลียดความคิดนี้ไม่พอใจความคิดนี้ มันต่างกันนะ อันแรกตกศาสนาก็คือ คิดแล้วคิดว่ามันน่าจะใช่ แล้วก็มานั่งหาคำตอบเอ๊ะใช่ไม่ใช่นู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น ปฏิบัติตามนั่นเลย อันเนี้ยตกศาสนาแน่นอน แต่ประเภทหนึ่งแสดงถึงอีหม่านระดับสูงเลยก็คือไม่พอใจในความคิดนั้นที่มันออกมา เกลียดมัน เอาอีกแล้วคิดเรื่องอัลลอฮ์แบบนี้อีกแล้วเกลียดจริงๆเลยนะครับไม่พอใจ นะครับเกลียดนะครับไม่ชอบมัน อันนี้ถือว่าเป็นอีหม่านนะฮะตราบใดที่พี่น้องเกลียดไม่พอใจไม่ชอบมันเสร็จแล้วนะฮะสองพี่น้องต้องไม่พูดออกมา ถ้าเมื่อไหร่พี่น้องพูดออกมานะไปปรึกษาคนนั้นคนนี้เนี่ยไอ้เพื่อน ฉันเนี่ยสรุปว่าอัลลอฮ์มีจริงไหมอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ อันนี้แสดงว่าเราสงสัยจริงๆแล้วก็เลยไปคุยกับเพื่อน เริ่มสงสัยแล้วเราไม่น่าจะมีสวรรค์จริงเหรอมันไม่ใช่แล้วมีตรงไหนล่ะสวรรค์ถ้ามีเนี่ยเขาส่งดาวไปนอกโลกแล้วเนี่ยไม่เห็นมีสวรรค์สักทีเลยมีคนบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจมันสาว่ามันจะจริงไหมเนี่ยนะฮะคือเป็นความคิดที่เขาเรียกว่าสงสัยจริงๆแล้วแบบเนี้ยแล้วไปพูดต่ออันนี้อันตรายไปพูดและไปทำตามอันนี้เป็นลักษณะของนิฟากกันกับกอกที่มุสลิมบางคนที่อ้างว่าเป็นมุสลิมโดยเฉพาะพวกมุสลิมลิเบอรัลมุสลิมหัวใหม่ โอ้ยศาสนาข้อนี้ไร้สาระโอ้ยอันนี้ไม่จริงโอ้ยนี่มาถึงจากอัลลอฮ์จริงๆเหรอไม่น่าจะใช่มั้งนะฮะมาจากอัลลอฮ์แหละบางเรื่องแต่หลายเรื่องไม่น่าจะใช่นะครับมันน่าจะหายสับสูญไปแล้วนะมันความคิดเขาเรียกว่าตัตบีก นะไปทำตามความคิดไปทำตามใจของตัวเองนะครับซึ่งตรงนี้นะไม่ได้นะบรรดาอุลามะเขาบอกว่าไม่ได้เด็ดขาดนะครับขนาดซอฮาบะห์นะไปคุยกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะฮะซอฮาบะห์ยังบอกเลยว่าเราเจอในจิตใจของเราที่ว่าถ้าพูดออกไปเรารู้สึกมันใหญ่ ไม่อยากจะพูดเราพูดไม่กล้าพูดออกมามันดูมันคือที่ซอฮาบะห์ไปถามเนี่ยซอฮาบะห์ไปถามในกรณีว่าเกลียดความคิดนี้มากเลย จนกระทั่งไปปรึกษาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเราพูดออกมามันนะเราไม่กล้าพูดเลยมันเลวร้ายมาก นะครับบางครั้งคำพูดความคิดบางอย่างเนี่ยเรากลายเป็น ถ่านที่โดนเผาไหม้ไปเสียดีกว่าที่จะพูดออกไปอันนี้แสดงถึงอีหม่านเนี่ยพี่น้องเพราะฉะนั้นไม่พูดออกมาและไม่ทำตาม นะครับไม่พูดออกมาไม่ทำตามอันนี้เป็นเงื่อนไขของมันนะครับก็คือว่า เกลียดมัน นะครับและก็พยายามที่จะผลักมันออกไปจากหัวใจเราด้วย นะฮะอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นนะฮะไม่พอใจในความคิดนี้เกลียดมัน นะสอง ไม่ต้องพูดออกมาและไม่ต้องไปทำตาม นะฮะแล้วก็สาม ผลักมันออกไป ผลักมันออกไปซึ่งการผลักมันออกไปเนี่ยนะฮะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำก็คือให้อ่านซิกรุลลอฮ์ อ่านซุบฮานัลลอฮ์อ่านอัลฮัมดุลิลลาห์หรือว่าอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นควรที่จะทำควรที่จะ คิดอยู่ในใจของเราเสมอเพราะฉะนั้นตราบใดก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ เราเกลียดมัน เราไม่พอใจกับความคิดนี้ นะฮะแล้วเราพยายามที่จะผลักมันออกไป ต้องไม่เอามาพูดนะฮะเอามาเสริมต่อไปเรื่อยๆนะไม่ นะครับเราต้องผลักมันออกไปไม่พูดแล้วก็ กลัว นะครับพยายามผลักมันกลัวไม่พอใจกับมันนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลย นะครับยกเว้นว่าในกรณีที่ว่ามัน เป็นวิสวาสที่มันอยู่กับหัวใจเรา บ่อยมากเลย ให้พี่น้องไปถามผู้รู้ครูอาจารย์ในกรณีว่าเราไม่ได้สงสัยนะ เราถามว่าจะเอาไอ้ความคิดเร็วๆนี่มันออกไปจากหัวได้อย่างไร นะผู้รู้ครูอาจารย์เขาก็จะแนะนำนะซึ่งมันจะมีหลายๆวิธีนะครับคงจะเป็นครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายพี่น้องว่ามีวิธีการไหนที่จะผลักความชั่วความคิดชั่วๆนี้ออกไปจากหัวใจได้แต่ว่าอย่างหนึ่งนะฮะในครั้งนี้ให้พี่น้องเข้าใจว่า ความคิดไม่ดีในเรื่องศาสนาที่มันแวบมา ไม่ใช่เป็นความคิดที่ว่าเราสงสัยจริงๆและพยายามไป หาค้นหามัน อันนี้แสดงว่าสงสัยจริงแล้วไปพูดคุยกับคนนั้นคนนี้เนี่ยอันนี้สงสัยจริงสาวว่าอัลลอฮ์ไม่น่าจะมีแล้วมั้งหรือว่าสวรรค์ไม่น่าจะมีนะในสมัยนบีน่ะนี่มีศาสนาเขาว่า เพราะว่าคนน่ะนะฮะรู้สึกลำบากรู้สึกหาทางออกกับชีวิตไม่ได้ก็เลยสร้างศาสนาขึ้นมาอย่างเงี้ย มันมีเหมือนกันใช่ไหมคนที่คิดว่าในสมัยก่อนที่เขามีศาสนากันเนี่ยที่มีการ นับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากการที่คนชั้นล่างโดนกดขี่โดยคนชั้นสูง แล้วหาทางออกไม่ได้พอหาทางออกไม่ได้ก็เลยเอาศาสนามาเพื่อเป็นสิ่งที่คอยจรรโลงใจเป็นสิ่งที่ทำให้หัวใจสงบเป็นสิ่งที่แบบว่าไม่รู้จะไปทางไหนแล้วมันก็ต้องหาอะไรยึดไว้นะฮะความคิดแบบนี้มันก็มีคนเรามันก็แปลกนะ มันก็แปลกประหลาดจริงๆคือพี่น้องครับคนเราเนี่ยนะฮะถ้ามีความเครียดมีความวิตกโดนกดขี่ข่มเหงนะเป็นคนชั้นรากหญ้า ถ้าโดนกดขี่ข่มเหงอย่างนั้นไม่มีใครที่จะมาคิดเรื่องศาสนาหรอกครับเพราะว่าศาสนาคือข้อบังคับ อันนั้นทำไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้จะต้องทำอันนั้นจะต้องทำอันนี้ นะฮะอิสลามอาจจะต้องละหมาดอาจจะต้องถือศีลอดนะครับจะต้องช่วยเหลือคนลำบากนะครับจะต้องไม่ตะกับบดเย่อหยิ่งจองหองจะต้องนู่นนี่นั่งจะต้องโอ้มันมีแต่ข้อบังคับคือโดยธรรมชาติพี่น้องตรรกะง่ายๆเลยคนที่อยู่ในโลกแห่งการกดขี่ข่มเหงเนี่ยจากชนชั้นสูงเนี่ยไม่มีทางคิด ศาสนาจริยธรรมมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองลำบากเพิ่มขึ้นหรอกครับมันไม่มีหรอก อันนี้ตรรกะง่ายๆเพราะฉะนั้นศาสนาเนี่ยนะฮะอิสลามศาสนาแห่งคุณธรรมที่มาเนี่ยมาเพื่อผ่อนปลนชีวิตในดุนยาของมนุษย์ เพราะฉะนั้นการผ่อนปลนตรงนี้ผ่อนปลนหมดทุกอย่างแหละนะครับรวมถึงเรื่องของบางทีเนี่ยนะฮะการที่ว่าเราโดนกดขี่ข่มเหงมากๆเราก็จะคิดไม่ดีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละนะบางคนก็ overthinking เยอะนะฮะ คิดเยอะคิดเกิน นะฮะเกินเลยไปโอ้เดี๋ยวนู่นเดี๋ยวมันไม่ใช่แล้วนะเราลำบากเนี่ยป่วยเดี๋ยวก็ป่วยเดี๋ยวก็ยากจนเดี๋ยวก็ไม่สบายโอ้ชีวิตฉันเนี่ยนะฮะตั้งแต่ผ่านปีมาเนี่ยมีแต่เรื่องไม่ดีเข้ามาเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะที่ทำงานก็แย่สุขภาพก็ดูไม่ดีนู่นนี่นั่นนู่นนี่3 4 5 6 7 8 9 10เลยผ่านไปคิดถึงเรื่องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยโอ้อัลลอฮฺถ้าพระเจ้ามีจริงเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะฮะถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีจริงเนี่ยมันจะเราไม่น่าจะโดนอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยนะคิดนู่นคิดนั่นคิดนี่เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ การที่เราคิด เราจะต้องอย่าเอามันเป็นจุดหลักในชีวิตของเราให้เรารู้เลยว่ามันคือการกระซิบกระซาบของชัยฏอน1,000,000%ก็แน่นอนนะฮะบางคนบอกโอ้ฉันเลวแล้วฉันชั่วแล้วอยู่กับความทุกข์ยากกับความคิดของตัวเองนะมันไม่ใช่นะมันเป็นเรื่องของชัยฏอนครับชัยฏอนมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละนั่นก็จะมาบอกว่าเอ้ยคิดเรื่องอัลลอฮ์สิคิดเรื่องศาสนาดีคิดดีเชีวิต ตายไปแล้วก็คงจะจบไปหรอกนะฮะมันไม่ได้มีอะไรฝังไปแล้วก็ตายไปแล้วเห็นไหมเห็นชีวิตคนไหม เวลาตายไปก็จบแค่นั้นแหละไม่มีหรอกในกูโบร์การลงโทษไม่มีหรอกนะฮะพระเจ้าไม่มีหรอกนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีความคิดนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกโดยสรุปนะฮะในวันนี้นะครับความคิดที่มันไม่ดีออกมาที่มันแวบออกมาเนี่ยนะครับเหมือนที่บรรดาซอฮาบะห์บอกว่านะครับว่าโดนเผาเป็นถ่านก็ยังจะดีกว่ามนุษย์ทุกคนจะคิดแบบนี้นี่ระดับซอฮาบะห์ยังคิดแบบนี้พี่น้องก็คิดดูเอง ระดับซอฮาบะห์ยังมีความคิดแบบนี้แต่ว่าเป็นความคิดที่มันเกิดจากเรียกวิสวาสไม่ใช่สงสัยจริงๆแต่ มันห้ามไม่ได้นี่คือจิตใจมนุษย์ มันห้ามไม่ได้จริงๆมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็เข้ามาเดี๋ยวมันก็เข้ามาเดี๋ยวมันก็เข้ามานะบางทีเราคิดเรื่องความชั่วเหมือนกัน นะคิดถึงเรื่องความชั่วนะฮะบางที เห็นอะไรบางอย่างแล้วมีเงินวางไว้ เราไม่มีใครอยู่ซะด้วยสิ เราหยิบมาใส่กระเป๋าเลยดีกว่าอย่างเงี้ยมันจะมีแวบมานี่เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ครับพี่น้อง ที่มันจะต้องมีมา ยกเว้น หัวใจที่ถูกขัดเกลาจริงๆอ่ะ นะฮะที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเนี่ยโอเคนะฮะจะไม่มีแต่ด้วยธรรมชาติของมนุษย์อ่ะมันจะมีหลุดมาแหละ นะฮะโอ้ยตังเนี่ยวางไว้โอ้แบงค์พันปึ้งหนึ่งเลยนะเอาไงดีเงี้ยมันมีหลุดมาอันนี้ไม่เป็นบาปชัยฏอนมันมาบอกเราเราก็มันมากระซิบกระซาบเราเราก็บอกไม่เอาเรากลัวอัลลอฮ์ มีคนจะเอาเงินใต้โต๊ะมาเนี่ยช่วงนี้ซื้อเสียงขายเสียงกันมาแรงเลยนะฮะหลายพรรคก็เริ่มซื้อกันแล้วนะฮะแอบซื้อกันอะไรกัน ตอนแรกเราบอกเอ้ยเอาก็เอามาเลยดีกว่า เอาแต่ไม่เลือกนะฮะเห็นมีฟัตวาบางคนนะฮะมีฟัตวาหรือว่าอะไรกันนะมั่วเหลือเกินนะฮะบอกว่า รับได้แต่ไม่ต้องเลือกนะมันไม่ใช่มันบาปตั้งแต่รับแล้ว รับมาคือสินบนนี่ก็บาปแล้ว นะครับแล้วก็ไม่เลือกอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะเลือกไม่เลือกก็เพราะอะไรนะครับมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้ว แต่รับมาก็บาปแล้วในหัวก็แวบไปรับสินบนมาดีกว่า นะครับแต่เปลี่ยนใจไม่เอาไม่เอามากลัวอัลลอฮ์นั่นแหละครับคืออีหม่านนะซอรีฮุลอีหม่านที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ เดินไปในถนนหนทางบางทีเห็นผู้หญิงแต่งตัวโป๊ะๆแล้วก็เอาละคิดไม่ดีละ แม่ผู้หญิงคนนี้มันนี่นั่นนี่นั่นนี่ไหนเงี้ยนะฮะคิดไม่ดี นะครับกับเรื่องของผู้หญิง แล้วก็อัสตัฆฟิรุลลอฮ์เอ้ยนี่เราหลุดไปได้ยังไงเนี่ย หัวใจมันหลุดไปแล้ว ดึงกลับมา นั่นคืออีหม่านครับพี่น้องครับนั่นคืออีหม่าน อีหม่านที่ดึงเรากลับมาและรู้ว่าเรานั้นทำอะไรอยู่ แต่พอเห็นผู้หญิงปุ๊บแหมเสียดายจริงๆเลยนะเราเป็นมุสลิมนะไม่งั้นเนี่ย นะเสร็จแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้ไม่ใช่อีหม่านแล้วอันนี้ก็คือ ความ มืดดำในหัวใจที่มันซ่อนเร้นอยู่นี่แสดงว่าหัวใจมีปัญหาแล้ว เราจะต้องรักษาหัวใจเราจากปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็อินชาอัลลอฮ์นะครับในครั้งต่อๆไปเราจะมาคุยวิธีการแก้ นะครับรวมถึงบางอย่างนะฮะที่ว่ามันมีเช่นเราบอกว่า ในหะดีษก็มีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่บอกว่าบางคนเนี่ยนะฮะตอนแรกดีเลยในความคิดนะฮะ ใครสร้างอันนั้นสิ่งนี้ใครสร้างดวงจันทร์ดวงดาวใครสร้าง นะฮะภูเขาใครสร้างก็คิดดี คิดไปคิดมาบอกแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครสร้าง มันก็มีเหมือนกันนะความคิดของเราเนี่ยนะคิดไปคิดมาเอ๊ะแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครสร้าง นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอ๊ะแล้ว อัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์ลัมยะลิดวะลัมยูลัดอัลลอฮ์ไม่ประสูติและก็ไม่ถูกประสูติ ไม่เกิดมาแล้วก็ไม่ถูกทำให้เกิด เอ๊ะแล้วมันยังไงนะคิดไม่ออก หมายความว่า ก่อนหน้านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะอยู่ๆเกิดมาเลยเหรออยู่ๆก็มีเลยเหรอเอ๊ะแล้วอยู่ๆก็มีแล้วมันเนี่ยเห็นไหมความคิดมันจะไปละ คิดนั่นคิดนี่คิดในสิ่งที่มนุษย์เรานั้นมันเกินสติปัญญาแต่มันมีคำตอบไงแต่มันเกินสติปัญญาเรา นะการคิดแบบนี้น่ะมันไม่ได้พี่น้อง คิดไปคิดมาคิดไปคิดมาคิดไปแล้วก็ทำตามนั้นอันนี้เป็นข้อห้ามเพราะฉะนั้น สำคัญที่สุดในการแบ่งแยกความคิดที่มันไม่ดี นะครับ ตัวเราไม่ดีตัวเราเป็นคนเลวตัวเราเป็นผู้ปฏิเสธกับความคิดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าซอรีฮุลอีมานนี่คืออีมานที่ชัดแจ้งเนี่ย มันแยกกัน นะฮะอย่างชัดเจนเหมือนกันคราวนี้มาถามเราว่ามันแยกยังไงนะที่ผมบอกพี่น้องไปแล้ว หากเราคิดถึงเรื่องศาสนาสงสัยคือความคิดแนวไม่ดีอ่ะแนวสงสัยอ่ะ สวรรค์มีจริงไหมนรกมีจริงไหมอัลลอฮ์จะตอบแทนความดีเราจริงเหรอเราโดนทดสอบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอัลลอฮ์จะให้เราจริงเหรอนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นความคิดแบบไม่ดี นะฮะมันแวบออกมาแต่ เราไม่เชื่อ เราปฏิเสธเราเกลียดมันเราพยายามจะผลักดันมันออกไป เราไม่ทำตามในความคิดนั้นๆนั่นคืออีหม่าน นั่นคืออีหม่านนะพี่น้องดูว่าพี่น้องอยู่ในประเภทนี้ไหม แต่ถ้าคิดมาแล้วถ้าจะจริงแฮะ เอ๊ะหรือว่าจริงแฮะ คิดแล้วสงสัยจริงๆอันนี้ประเภทสงสัยจริงๆนั่นแหละครับทำให้ตกศาสนา เป็นคนเลวจริงละเพราะฉะนั้นวันนี้เรากลับมาทบทวนหัวใจเราอีกทีหนึ่งนะฮะความสงสัยน่ะมนุษย์ทุกคนมันมีอยู่แล้วล่ะมนุษย์เราน่ะถูกสร้างมาก็ต้องสงสัยเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้ ซอฮาบะห์บางคนนะฮะใช้เวลาในการที่จะผลัก ความคิดที่ชัยฏอนมันวิสวาสเนี่ยหลายปีมากฮะกว่าจะผลักมันออกไปจากหัวใจได้ มันต้องใช้เวลาพี่น้องมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วก็จะผลักได้มันใช้เวลาครับ แล้วมันต้องต่อสู้แต่ตราบใดที่เราไม่พอใจเราเกลียดมันพี่น้องมีอีหม่านแน่นอน นะครับพี่น้องมีอีหม่านแน่นอนตราบใดที่เกลียดมันไม่พอใจมัน พี่น้องมีอีหม่านแต่เมื่อไหร่ที่สงสัยจริงๆสงสัยจริงๆมันน่าจะใช่ละมั้งหรือว่ามันอย่างไรแล้วมันอยู่ในหัวใจเราด้วยความสงสัยไปแบบนั้นตลอดอันนี้อันตรายอันนี้อันตรายนะครับวันนี้ก็คงจะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราครั้งหน้าเนี่ยนะครับครั้งหน้าเนี่ยนะฮะเราค่อยมาอธิบายโดยละเอียดอีกทีในเรื่องของวิสวาสการกระซิบกระซาบในหัวใจที่มันมักจะมีมานะครับมันมักจะโผล่มาสรุปว่าสวรรค์นรกมีจริงไหมนะฮะการลงโทษในกุโบร์มีจริงไหมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะเป็นศาสดาเป็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะเป็นศาสดาจริงไหมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะส่งมาจริงหรือเปล่าเป็นรอซูลหรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่คิดนะฮะขึ้นมาแล้วก็มีกุรอานมาอย่างเงี้ย ของพวกนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่วันนี้ฝากไว้ชัดๆอันนี้เรื่องสำคัญเลย ตราบใดที่เราเกลียดความคิดนี้ไม่พอใจต่อความคิดนี้ ไม่ทำตามความคิดนี้เรายังมีอีหม่าน เรายังมีอีหม่าน ตรวจสอบเลยพี่น้อง ความคิดที่มันแวบมาเราเกลียดเราไม่พอใจเราอยากจะผลักดันมันออกไปนั่นคือเรายังมีอีหม่าน แต่เมื่อไรที่ความคิดนี้ออกมาแล้วเราสงสัยจริงๆเลย สงสัยเอ๊ะถ้าจะจริงเอ๊ะหรือว่าจะจริง เอ๊ะหรือว่าจะใช่ อย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่แล้วครับอันนี้แสดงว่าหัวใจป่วยมีปัญหาแล้วล่ะต้องรีบรักษา ต้องรีบรักษายารักษาก็คือเตาฮีดนั่นเองอันนี้หลักๆนะเดี๋ยวครั้งหน้าอินชาอัลลอฮ์เราจะมาคุยรายละเอียดกันนะครับวันนี้ก็คงจะฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อๆไปแล้วก็มาคุยกับพี่น้องอีกทีนะครับก็พี่น้องฝากสลามพี่น้องสลามมาเยอะแยะนะฮะ ก็ วันนี้ทักทายนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะรักที่สุดนะครับก็สลามมานะคุณสาดะก็สลามมานะเวสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับทุกท่านนะครับรักที่สุดนะครับบอกว่ากระบี่ชัดเจนอัลฮัมดุลิลละห์นะครับคุณอิมรอนอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเข้ามาชมคุณชาริยายูซุฟก็สลามมานะครับเวสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับคุณบาบาบอมนะครับก็ทักทายสลามมานะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับคุณไพรัตนะครับก็สลามมานะฮะคุณอัสมาคุณลาวันนะครับคุณอาบีดีนนะฮะก็สลามมานะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับทุกวันนี้รักอัลลอฮ์กลัวการลงโทษของอัลลอฮ์และหวังในความเมตตาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นี่ครบถ้วนเลยนะฮะครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับเรารักนะฮะเรากลัวแล้วก็เราหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเตาฮีดมาชาอัลลอฮ์นะครับ คุณโก้เข่งนะฮะก็สลามมาเป็นสลามอะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สบายดีนะครับ บังอุสมานของเรานะฮะคุณวารีนะครับก็สลามทักทายมานะครับวะอัสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็อันนี้คร่าวๆทั่วๆไปเนาะ นะครับ โอเคนะฮะ โอเคเดี๋ยวครั้งหน้าเราค่อยมาคุยรายละเอียดนะครับแล้ววิธีการแก้วิธีการรักษาเป็นระบบนะรักษายังไงแก้ยังไงนะวันนี้ฝากเพียงนี้ซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์